พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการแข่งขันคณิตคิดเลขเร็วของเด็กๆชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่เทอร์มินอลฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา โดยสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศไทย ได้จัดการแข่งขันคณิตคิดเลขเร็ว และคณิตศาสตร์ ชิงแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2568 ค่ะ โดยทางด้านสมาคม IAMA Thailand ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวิชาคณิตศาสตร์และทักษะการคำนวณ จึงจัดการแข่งขันคณิตศาสตร์และคณิตคิดเลขเร็ว ชิงแชมป์ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือขึ้น เพื่อกระตุ้นให้น้องๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตื่นตัวและเตรียมความพร้อมในการเข้าแข่งขันระดับประเทศที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เยาวชนได้พัฒนาสมองด้วยทักษะการคำนวณ ให้มีความสนใจในการฝึกฝนและพัฒนาความสามารถในการวิเคราะห์โจทย์คณิตศาสตร์ และเพื่อให้ครูได้ร่วมพัฒนาและยกระดับคุณภาพของน้องๆผู้เรียน ซึ่งประเภทการแข่งขันคณิตคิดเลขเร็ว แบ่งออกตามรุ่น มีรุ่นอายุ ต่างๆจำนวน 8 รุ่น ตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน 6 ปีจนถึงรุ่นอายุ 12 ปีขึ้นไป ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประเภทการแข่งขันคณิตศาสตร์อีกจำนวน 7 รุ่น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีผู้เข้าร่วมสมัครการแข่งขันเป็นจำนวนมากค่ะ